จ้ามื้อนี้นะคะสิมาเฮ็ดขนมปังกระเทียมนะคะ เครื่องปรุงกะสิมีกระเทียมสับนะคะ เนยนะคะ butter เกลือพริกไทยนะคะเฮ็ดง่ายๆจ้ะก็คือกระเทียมสับสับให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าผู้มีความสามารถเฮ็ดให้ละเอียดได้ก็เฮ็ดไปเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาผสมเนยกับกระเทียมลงไปนะคะ เกลือพริกไทยจ้ะแล้วก็เอามาทาบนขนมปังนะคะ แล้วก็เอาไปย่างนะคะ ง่ายๆจ้ะเป็นสูตรเขาเอิ้นว่า DIY นะคะ สูตรที่เฮาของเฮามีในตู้นะคะเฮาเอามาเฮ็ดนะคะ เราก็ผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็มาทาลงขนมปังนะคะ นี่นะคะ ขอเพิ่มเนยไปอีกนะคะ เพราะว่าแอนสิเฮ็ด หลายแผ่น นะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาทาขนมปังจ้ะ มาทาขนมปังเลยนะคะ จริงที่ใส่เป็นขนมปังแบบ ขนมปังฝรั่งเศสก็ได้นะคะแอนพวกแอนบ่มีก็ ใส่ขนมปังแถวนี่แหละจ้ะใส่ที่เฮามีนะคะ ทาเนยลงไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเตรียมไปย่างจ้ะ ทาไปเรื่อยๆจ้านะคะ เดี๋ยวเอาไปย่างใส่เตา เสร็จแล้วนะคะหอมหอมยังเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบจ้ะ <laughs> หมายถึงทาเนยเสร็จนะคะ นี่นะคะก็สิมากิน lamb นะคะ lamb กับเนื้อแกะนะคะ นี่นะคะ Canadian lamb นะคะ kebab kebab คือเสียบไม้นะคะ เป็นจั่งซี้นะคะ จะให้มึง พ่อบ้านมันซื้อมานะคะเพิ่นอยากกินนี่นะคะ เป็นจั่งซี้นะคะ เห็นปะจ๊ะ อยู่ในไม้นะคะ แอนกะสิบ่ย่างใส่ไม้นะแอนสิเอาออกจากไม้ <laughs> มันสิได้ง่ายนะคะ ง่ายในการย่าง กระทะฮ้อนนะจ๊ะเดี๋ยวแอนเอา เนื้อแกะเข้ามาลงเลยนะคะ แอนเอาออกจากไม้นะคะมันสิได้ย่างง่าย ย่างไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดสลัดกันค่ะ ระหว่างที่เราย่างอันนี้ไว้นะคะ ย่างอันนี้ ย่าง lamb ไว้นะคะ สำหรับน้องโอเว่นมันกินเนื้อย่างนะคะเพิ่นบ่มักกินแลม ก็คือเก่าละค่ะ เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนะคะแอนมาร์กไว้เดี๋ยวเฮาสิเอามาย่างให้น้องโอเว่นเลยนะคะ กระทะนี้นะคะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดสลัดกันนะคะก็มีผักสลัดนะคะ มีแตงกวา มีแครอทแล้วก็มีกะหล่ำนะคะแอนก็ สิใส่เป็นตัวนี้นะคะ คล้ายๆกับโตมายองเนสที่เฮาใส่กับแซนด์วิชนะคะแอนก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็นี้นะคะ แอนเคยบอกว่าน้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะ เวอร์จินนี่นะคะเราสามารถกินสดได้นะคะ ใส่สลัดลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำมันมะกอกตัวนี้กินสด ดีนะคะ ตัวนี้ผ่านความร้อนบ่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำมันมะกอกให้ศึกษาก่อนนะคะ เสร็จแล้วจ้ะสลัดเฮาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเนื้อสุกนะคะเฮาก็ไปจัดลงจานได้เลยค่ะ ง่ายๆจ้ะ ไก่ย่างเนื้อกินกับสลัดนะคะแล้วก็ขนมปังกระเทียมนะคะ เป็นย่างเนื้อย่างไก่ นะคะ ก็ได้นะคะ ไปดัดแปลงเอาจ้าเพื่อให้กินอันเนื้ออันใดก็ไปดัดเอานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆ ขนมปังเฮากับสุกพอดีนะคะ นี่นะคะ ขนมปังกระเทียมเฮากับสุกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกับสุกเดี๋ยวเฮาไปกินกัน
Mm. Homemade.
ไม่ สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า
Wow. Good.
ลูกแอนมากจ้า ขนมปังกระเทียมง่ายๆนะคะ It's good.
Quite a surprise, Mom.
No.
Mm. Sour.
ใช่ล่ะ โอเคครับพี่ ได้ยังกินแรงจ้ามาเด้อ
One minute. Yeah.
อุ้ยโอ้ฝีมือบักหลาโอเว่นฝีมือบักหลาเห็ด
Hey.
หลาเห็ดงานฝีมือ Can you say hi to everybody? They miss you.
Sweaty cup. And hi.
โอ้โอเคครับพี่เห็นนักกินมาจ้าไม่ได้พ่อกันดนเนาะคลิปครอบครัวอยากจะเห็นงานขนมปังค่ะ ขนมปังกระเทียมแซ่บๆ Good. Homemade.
Mm.
Like?
I like it.
ผู้ลดความอ้วนกะใส่เนื้อสัตว์หน่อยๆนะคะไม่ต้องกินก็ได้ขนมปัง
Can I have garlic bread for lunch tomorrow? Wait, it's not lunch. Oops.
อืม
Maybe.
No, wait, if I stay home, can I have this? Can you maybe save this some of this?
No. ชื่น ใจ
Have to tell them we're supposed to expect a snowstorm tonight
อ๋อ
at 12 o'clock till the morning, almost through the next day.
พ่อบ้านบอกว่าสิมีอัน storm เขาพายุหิมะ อาจจะนะคะมันแรง Maybe, right?
You should go out tonight, out your door,
อืม
take a picture,
โอเค
and then take picture tomorrow morning, because we could have
อืม
foot. They expect a lot of snow.
If it snows. If it snows, we're going to get a lot. If it's not cold enough, we're going to get a lot of rain.
I'm pretty sure it's gonna melt.
But it's cold enough to snow now.
โอเค Cold.
Mm.
มื้อนี้อันย่างกับน้องบัก
-9 this morning.
-9 But I walk with Buck, is very very cold.
Mm. But sunny.
Sunny but not hail.
Mm.
ขนมปังกระเทียมง่ายๆลองไปเฮ็ดกินนะจ๊ะ สูตรง่ายๆ คิดเอา
Sit nice now. You're getting older.
Me?
บัก
Bugs. You're sitting nice.
I'm just staring at you. You me?
Good boy.
Yeah, good boy.
Okay.
Mm.
That's good.
ให้พ่อบ้านกับน้องโอนเนี่ย You and daddy have me make extra.
Mm.
You like it?
I think Bugs wants to get in the conversation. Like, who are you looking at?
Bugs, go lie down. Out. Go lie down. Go back up there. You're such a good boy. No, you're not.
Where are you sitting?
มื้อแลงไทยแอนบ่หลับบ่หลับแบบหลับเลยเถิด <laughs> ถ้าหิมะตกสิออกมาทายให้เมืองเลยจ้ะ Everything good?
Mm.
Okay, Owen can help.
Mm.
<sighs>
Come on. Did you stick?
Bit sour. No, it's a bit sour though. That's good.
One lamb?
Oh yeah, lamb.
One lamb?
Want to try?
No, <laughs> I'm not a big fan of lamb.
Why?
Not.
นุ่มๆ
I like it when it's beef. Okay.
It's big.
Hair cut, fingernails cut, toenails cut. You clean new boy.
มันมีบ่ค่อยได้อยู่บ้านนำเฮ็ดงานบ่เป็นภาคปกติ
Do you exactly know when the snowstorm's gonna happen, Dad?
Midnight.
No, I'm not gonna be up.
Nope.
Or can you wake me up, Dad?
If it's snowing hard. Up.
Or Mom can do that, right?
I don't know.
Good boy.
มื้อนี้ออกไปย่างกับน้องบากะเฮ็ดคลิปลำบากค่ะเลยบ่เลยตัดสินใจไปเฮ็ดเพราะว่าหนาวหนาวคัก <laughs> ทั้งจูงน้อง น้องดึงแห้งทั้งถนนมันมื่นเหตุผลที่ซื้อแนวอยู่แนวกินเก็บไว้หลายๆนะคะ บางครั้งมันลำบากในการออกไปซื้อของอยู่ของกินนะคะ เพราะว่าหิมะมันตกถนนมันลื่นลำบากในการออกไปจับจ่ายซื้อของสำหรับคนที่เขาอยู่นอกเมืองนะอย่างพวกแอนก็บ่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าก็พวกแอนรถคันน้อยก็ลำบากจักหน่อยอยู่ครับ
Dad, burger.
Quiet.
ไอเนี่ย
And please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you and snowy weather. Bye bye.
บ๊ายบายนะ Daddy
สวัสดีครับครับครับ
Oh.
ไปแล้วจ้าขอให้สุผู้สุขคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำทักทายแล้วก็เข้ามาติดตามคลิปนะจ๊ะเนาะก็ดีใจค่ะ เดี๋ยวไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะบักลาบ๊ายบายดู say bye bye ดูลูกบ๊ายบายครับบ๊ายบายบักลาบ๊ายบายเนี่ยไว้บักลารูปหล่อของมามีเมสูเอา 10 ปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรัก เย็บผ้าก็ยัง สัญญานานาให้เจอ เจ้าจะเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น โบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน